สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ ครับมาพบมาเจอกันมื้อนี้เสาร์ของวันที่ 6 ครับวันจันทร์ที่ 6 นะครับมื้อนี้ นะครับนี่เป็นการ นะครับตั้งกองบุญประทายข้าวเปลือกเด้อ FC คุณพ่อคุณแม่ครับตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับมา เป็นเกียรติในงานถือว่าหลายนะครับเขากะเริ่มทยอยมาแล้ว นะครับเนี่ย เป็นภาพบรรยากาศบุญประทายข้าวเปลือกครับประจำปี ครับถือว่าในช่วงปีใหม่อยู่ 2568 นะครับ เอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC กัน นะครับ มื้อนี้แอดวิไลครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ กองอำนวยการนะครับจังใดกะคุณพ่อคุณแม่เฮา นะครับ มารวมทำบุญกันนะครับ บุญประทายข้าวเปลือกนะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่หลังจากแอดวิไลนะครับได้ถ่ายทำภาพบรรยากาศนะครับ บุญประทายข้าวเปลือกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ คือแอดวิไลได้บอกนะครับ ว่าจะมีตัวเลขแนวทาง มาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เอาครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่ามีบุญมีงานนะครับที่ ศาลาการประเรียนหนาบ้านบ้านแอดวิไลนะครับ ก็เลยบ่ให้สามารถจะทำคลิปตัวเลขแนวทางได้นะครับ หลังจากแอดวิไลนะครับได้บันทึกภาพบรรยากาศนะครับ ที่ บุญประทายข้าวเปลือกนะครับ เป็นภาพช่วงต้นนะครับ ก็ถือว่า ตอนนี้นะครับยอดประทายข้าวเปลือกนะครับ ที่แอดวิไลเช็คเบิงนะครับ ก็ได้ประมาณนะครับจะ 2 ตันกว่าๆแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านทั้ง 3 ชุมชนก็เริ่มทยอยมาร่วมบริจาค นะครับในบุญประทายข้าวเปลือกนะครับสำหรับ ผู้เพิ่นบ่มีให้บ่มีหน้าเพิ่นก็เอาข้าว มาแน่สำหรับผู้บ่มีให้มีหน้าเพิ่นก็เอาเงินนะครับ ปัจจัยมารวมเสียบต้นผ้าป่าหน่อยๆนะครับ นี่คือประเพณีปฏิบัติของ ชาวอีสานนะครับ ก็ต้องมีบุญประทายข้าวเปลือกเป็นประจำนะครับ เอามาในคลิปนี้นะครับคือแอดวิไลบอกนะครับว่าจะมีตัวเลขแนวทางนะครับมาฝาก ครับมาในคลิปนี้จะเป็นแนวทางครับของคนนอนทุ่งนะครับ ถือว่าคนนอนทุ่งงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าสะดุดอีกนะครับ หลังจากก่อนหน้านั้น FC คุณพ่อคุณแม่ 5 งวดติด งวดที่ 6 สอบบ่ผ่านแล้วก็มา ได้สะดุดแล้วก็มาเข้าอีก งวดสัญจรเชียงใหม่นะครับก็เข้าอยู่แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็มาสะดุดอีก เอาครับคุณพ่อคุณแม่ต้องเว้าให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจเรื่องของตัวเลขแนวทางครับเป็นงวดส่งท้ายปีนี่จะอันตรายมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายพ.ศ.ใหม่ ตัวเลขแนวทางของนักคำนวณเพิ่นก็บอกว่า จะเป็นทุกปีนะครับงวดสุดท้ายของปีนี้ก็คือความแน่นอนนะครับก็คือบ่แน่นอนนะครับเพราะว่าสูตรมันจะเริ่มเคลื่อน นะครับต้องได้ยกสูตรใหม่คำนวณใหม่พศใหม่นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่เข้าใจ และก็สำหรับ FC ที่เพิ่นเป็นนักคำนวณคิดค้นตัวเลขแนวทางเข้าใจดี นะครับงวดส่งท้ายปีจะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาหลังจากยกโค้งยกเข่านะครับปรับปรุงสูตรใหม่แล้วคิดว่า งวดต่อไปก็คือ17มกราคมครับ2568แนวทางของคนนอนทุ่งจะกลับเข้ามาเดินต่อเนื่องเหมือนเดิมนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับเตรียมสมุดปากกาแอดพิไลจะผ้าเขียนนะครับแนวทางตัวเลขของคนนอนทุ่งกันเลย งวด17มกราคม68นะครับเริ่มจากเลขวิ่งครับ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอแจ้งข่าวดีนะครับมือนี้ คนนอนทุ่งเพิ่นจะมาวงกลมถือว่าเน้นย้ำสรุปให้เลยนะครับคลิปเดียวจบนะครับคลิปเดียวจบ วิ่งที่2กับ7 2กับ7นะครับคนนอนทุ่งนะครับ แนวทางของคนนอนทุ่งจะเป็นบนบวกล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่สูตรมัดรวม คุณพ่อคุณแม่ เตรียมเขียนตามเลยนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ บนบวกล่างนะครับ ต่อไปครับ เรามาเบิ่งชุดจับคู่กัน จับคู่แล้วเราจะมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันของคนนอนทุ่งนะครับว่าเพิ่นจะวงกลมให้ตัวใด จับคู่ครับคู่แรกคือ62ครับ62แล้วก็73 84 67 78 23ต่อไปครับ34 38 27 คู่สุดท้ายครับคือ 24 ครับคุณพ่อคุณแม่ 24 นี่คือคู่สุดท้ายนะครับของคนนอนทุ่ง มีทั้งเบิดทั้งมวลเก้าชุดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เก้าชุดนะครับ เก้าชุด แคปหน้าจอกัน มาเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับ คุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเลย มื้อนี้เพิ่นจะสรุปให้เลย คือแอดวิไลบอกนะครับ สรุปวันที่ มาคลิปเดียวจบนะครับ งวดนี้ งวดประจำวันที่ 17 ม.ค. นะครับ สรุปให้วันที่ สรุปวันที่ครับคือ วันที่ 6 ครับ ม.ค. 68 นี่คือมื้อสรุปแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ครับ แนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่มีนะครับ ก็คือ วิ่ง 2 กับ 7 นะครับ แนวทางบนล่างนะครับ แคปหน้าจอกัน มี 62 72 ขออภัยครับ 73 83 84 67 78 23 34 38 27 24 มีเก้าชุด ครับ คนนอนทุ่งนะครับ วงกลมให้สี่คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ วงกลมให้สี่คู่นะครับ คู่แรกครับคือ เบิ่งให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่เขียนไว้เลยนะครับ 62 73 27 คู่สุดท้ายครับคือ 24 สี่คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ 62 73 27 24 62 73 27 24 นั่นคือตัวสรุปของคนนอนทุ่งนะครับ มาคลิปเดียวจบนะครับ มักชอบฝากแชร์ออกไป ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน สุดท้ายนี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน แอดวิไลจะจากลากันไป ให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแฮงครับ ร่างกายสุขภาพแข็งแรง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพให้ดี อยู่ดีมีแฮง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ